สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สี่ เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาเริ่มต้นกันที่เซ็ตนะครับ เมื่อวานเซ็ตโอ้โห โดน ตบหนักมากนะครับ ลบไป ยี่สิบ กว่าจุดนะ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด จุดนะครับ ไม่ แน่ใจว่า เป็นเพราะอะไรนะครับทางพื้นฐานนะ แต่ว่าทางเทคนิคอลเนี่ยคือไม่สามารถ ยืนเหนือ ไม่สามารถยืนเหนือ แนวเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันได้ก็ต้องย่อลงมานะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือไปชนแนวต้านหลักตรงนี้นะ แนวต้านหลักโซนนี้เห็นไหมฮะ โซนเนี้ยมันมีแนวต้านหลักอยู่นะ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โซนเนี้ยนะครับ เป็นโซนแนวต้านใหญ่เลยนะครับ อืม ก็ทำให้ ไม่สามารถ ผ่านได้นะ ไม่สามารถผ่านได้แบบนี้ก็ต้อง ลงมา สะสมพลังนะครับ ลงมาสะสมพลังแต่ แต่ เสียดายนะ เป็นที่น่าเสียดายนะ ถ้าสามารถ ทะลุตรงนี้ได้นะ อ่ะ ทะลุ อ่ะ ทะลุตรงนี้เนี่ย ถ้าทะลุตรงนี้ได้เนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ มีโอกาสเปลี่ยนแนวโน้ม แต่น่าเสียดายจริงๆ ไม่สามารถทะลุได้นะ อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียว เพราะฉะนั้นนะ ตอนนี้เขาก็อาจจะมีย่อลงมา ทดสอบบริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับตรงนี้ ว่า รับอยู่ไหมนะ แนวรับตรงนี้รับอยู่ไหม ถ้ารับอยู่ก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะเด้งขึ้นไป เพื่อ ทดสอบ เพื่อทดสอบ ไฮเดิมต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะ รูปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม นะครับ รูปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็มาลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันวันนี้ แต่ว่า แท่งราคาเป็นสีแดงแบบนี้เนี่ยมีโอกาสลงต่อนะ มีโอกาสลงต่อนะครับ อ่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูหุ้นกัน ตัวแรกเดลต้านะ เดลต้าก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น อืม อันนี้ก็ลุ้น ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่มีของก็ถือต่อไปนะ ใครที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด บาท แนวต้าน หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะ ถัดมา KBank โอ้ KBank นี่หลุด แนวรับสำคัญนะ แนวรับถัดไปของ KBank คือ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์นะ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตัวถัดมา TTB เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ ไม่สามารถ แหมยืนเหนือหนึ่งบาทหกสิบเก้าได้ก็ต้องมีย่อนะ ก็ต้องมีย่อนะครับ ย่อเพื่อไปต่อ ลักษณะกราฟก็จะเป็น ย่อเพื่อไปต่อแบบนี้นะ ใครที่ยังไม่มีของก็มารอแถวๆบาทหกสิบบาทห้าสิบห้านะครับ ใครที่มี ของแล้วนะครับ ก็ขายทำกำไรบ้างนะครับ ขายทำกำไรบ้างนะสำหรับตัว TTB ถัดมา AOT ยังเป็น sideway อยู่นะ ยังเป็น sideway อยู่นะ ตัวนี้ แนวรับ อยู่ที่ หกสิบเก้า บาท แนวต้าน อ่ะผมให้เพิ่ม แนวต้าน แนวต้าน เจ็ดสิบสอง นะ แนวต้าน เจ็ดสิบสอง นะครับ โอเค ถัดมา PTTEP PTTEP เป็นแนวโน้ม ขาขึ้นแล้วนะ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท แนวรับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะ ใครที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวถัดมา พี ที ที เป็นแนวโน้มขาขึ้น แนวต้าน สามสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แนวรับ สามสิบสี่ บาทนะ ตัวถัดมา CPALL ตัวนี้เป็น sideway นะ sideway แนวรับ หกสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หกสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ตัวถัดมา SCB SCB เป็นแนวโน้มขาขึ้น แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท แนวรับ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะอ่าใครที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ ถัดมากราฟ อ่ากราฟเด้งขึ้นมาแล้วนะ เด้งขึ้นมา ตัวนี้ กลายเป็นแนวโน้ม ขาขึ้นนะ แนวรับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์อ่าแนวต้าน ตรงนี้เลื่อนลงมา แนวต้าน ห้าสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ใครที่มีของก็ถือต่อไปนะ วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ตัวถัดมา BBL นะ BBL ชนแนวต้านที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไม่ผ่านก็ต้องย่อลงมานะ แนวรับอยู่ที่ เดี๋ยวเลื่อนแนวรับไว้ตรงนี้แนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็รอแถวนี้หรือ รอ หนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับสำหรับตัว BBL นะตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะอ่า เซ็ตลุ้นนะครับ ห้ามหลุด ห้ามหลุดหนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้านะเนี่ยนี้หนึ่งพันห้าร้อยสิบหกตีว่าแบบห้ามหลุดหนึ่งพันห้าร้อยสิบห้านะครับถ้าหลุดหนึ่งพันห้าร้อยสิบห้านี่ก็ ลงต่อนะโอเควันนี้คงประมาณนี้นะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ